ส่งกำลังใจ น้าโย่งเชิญยิ้ม เข้ารับการผ่าตัดหมอนรองกระดูกสันหลัง เป็นครั้งที่2แฟนๆแห่ส่งกำลังใจให้กับ น้าโย่งเชิญยิ้ม ศิลปินแห่งชาติ วัย 66 ปีตลก ชื่อดัง หลังเข้ารับการผ่าตัดหมอนรองกระดูกสันหลัง เป็นครั้งที่2ที่โรงพยาบาลศิริราช วันนี้ วันที่ 18 ธันวาคม ลูกชายของน้าโย่งเชิญยิ้ม ได้โพสต์ภาพของคุณพ่อชู2นิ้ว ขณะนอนอยู่บนเตียงด้วยใบหน้ายิ้มแย้ม ก่อนเข้าห้องผ่าตัด พร้อมเขียนแคปชั่นว่า ใจยังสู้ แต่ร่างกายไม่ไหววันนี้ป๋าเข้ารับการผ่าตัดหมอนรองกระดูกหลัง ครั้งที่2ที่โรงพยาบาลศิริราช ขอให้ทุกอย่างผ่านพ้นไปได้ด้วยดี สู้ๆ #ฮีโร่ของลูกๆ ท่ามกลางคอมเมนต์แฟนๆ เข้ามาให้กำลังใจให้กับน้าโย่ง ให้การผ่าตัดครั้งนี้ผ่านไปด้วยดี รวมถึงรุ่นน้องในวงการตลกอย่าง บอลเชิญยิ้ม ก็เข้ามาอวยพรเช่นกัน โดยเขียนไว้ว่า หายไวๆนะครับ พ่อแก่คุ้มครองครับ